ดูถูกยายทำกับข้าวผู้จัดการไม่รู้เป็นแม่ประธานโดนไล่ออกสุดอัปยศ กลิ่นต้มยำร้อนฉ่าลอยคลุ้งไปทั่วโรงอาหารบริษัท เสียงตะหลิวกระทบกระทะดังแกร่งกราง ยายคนหนึ่งในผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้กำลังผัดข้าวด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย พนักงานบางคนมองด้วยหางตา ผู้จัดการใหม่ยืนกอดาอกมองด้วยสายตาเหยียดหยาม ทำไมถึงให้คนแก่แบบนี้เข้ามาทำกับข้าว เขาพูดเสียงดัง ทุกคนในโรงอาหารเงียบกริบ ยายเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆโดยไม่ตอบคำ นี่มันไม่ใช่โรงทานนะครับ ผู้จัดการตะคอก เสียงจานในมือพนักงานหล่นกระทบพื้น ผู้จัดการเดินตรงไปหายายยืนจ้องหน้า ใครอนุญาตให้คุณเข้ามา ยายยังคงนิ่งมองเขาด้วยแววตานุ่มนวล ประตูห้องอาหารเปิดออกทันใด ประธานบริษัทเดินเข้ามาในชุดสูทสีเทาเข้ม ทุกคนยืนขึ้นพร้อมกันอย่างรวดเร็ว ผู้จัดการรีบปรับท่าทียิ้มรับ สวัสดีครับท่านประธาน ผมกำลังจัดการกับเรื่อง ประธานตัดบทด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น รู้ไหมว่ายายคนนี้คือใคร ผู้จัดการชะงัก ประธานเดินไปยืนข้างยาย วางมือลงบนไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน นี่คือแม่ของผม เสียงหายใจของทุกคนหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ใบหน้าผู้จัดการซีดเผือดทันที มือที่เคยเชิดสูงตกลงข้างลำตัว ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยพะผมไม่รู้ครับท่านประธาน ประธานปลายตามองเขาเย็นชา ไม่รู้ก็แปลว่าใจแคบ เขาพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ คุณไม่เหมาะจะเป็นผู้นำคน โรงอาหารเงียบสนิท มีเพียงเสียงหม้อแกงเดือดปุดเบา ฮ่าฮ่า ผู้จัดการยืนนิ่งราวกับถูกตรึง ไม่มีใครกล้าขยับ ประธานหันไปมองเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลที่ยืนอยู่อีกมุม จัดการเรื่องลาออกให้เขาภายในวันนี้ เสียงคำสั่งนั้นเย็นเยียบกว่าลมในห้องแอร์ พนักงานบางคนหันไปมองผู้จัดการด้วยสายตาตกใจ บางคนลอบยิ้ม แต่อีกมุมหนึ่งของโรงอาหาร ยายยังคงผัดข้าวต่อ กลิ่นหอมของข้าวผัดกระเทียมลอยตลับอวน ไม่มีคำใดหลุดออกจากปากเธอเลยแม้แต่คำเดียว แววตาเธอสะท้อนความสงบและอภัย ขณะที่ชายหนุ่มค่อยๆก้าวถอยหลัง เหมือนกำลังตกจากที่สูงในฝันร้าย แต่ตื่นขึ้นไม่ได้ เขาก้าวถอยหลังไปจนชนกับโต๊ะด้านหลัง จานข้าวกระเทียมร้อนๆสั่นไหวเกือบหล่นจากขอบโต๊ะ เสียงหัวใจของเขาดังชัดในหูตัวเอง ใบหน้าขาวซีดปรากฏเม็ดเหงื่อซึมเต็มขมับ ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครเข้าไปช่วย พนักงานทุกคนเฝ้าดูเขา เหมือนคนดูละครเวทีที่รอฉากจบ ผู้จัดการก้มหน้าลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า น้ำเสียงสั่นเครือเล็ดลอดออกมา ผมขอโทษครับ ประธานไม่ตอบ เขาเพียงหันกลับไปนั่งข้างแม่ของตัวเอง หยิบช้อนขึ้นตักข้าวผัดที่ยายเพิ่งทำเสร็จ รสชาติทำให้เขาหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง เขายิ้มบางๆแล้วพูดเสียงเบา รสมือแม่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ยายมองลูกชายด้วยแววตาอบอุ่น ก่อนจะหันไปมองผู้จัดการอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงแววตาที่สงบแต่หนักแน่น ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก เธอพูดเสียงเรียบ ขอโทษตัวเองเถอะที่ตัดสินคนแค่จากรูปลักษณ์ คำพูดนั้นดังไปทั่วโรงอาหาร เหมือนกระแทกใจใครหลายคนเข้าอย่างจัง ผู้จัดการยืนนิ่ง ค่อยๆก้มหน้าลงต่ำกว่าเดิม เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นเบา ฮ่าฮ่า ขณะเดินออกจากห้องอาหาร เงาของเขาดูเล็กลงเรื่อยๆตามแสงไฟที่สาดจากเพดาน เมื่อประตูปิดลง โรงอาหารเงียบไปชั่วครู่ จากนั้นจึงได้ยินเสียงปรบมือเบาๆจากมุมหนึ่ง และอีกมุมหนึ่ง จนกลายเป็นเสียงปรบมือกึกก้อง ยายยังคงนิ่งเงียบ เธอหยิบตะหลิวขึ้นอีกครั้ง พลิกข้าวในกระทะด้วยมือที่มั่นคง กลิ่นข้าวผัดหอมกรุ่นลอยฟุ้งไปทั่วอีกครั้ง ทุกคนต่อแถวรับอาหาร โดยไม่มีใครพูดคำว่าดูถูกอีกเลยแถวของพนักงานยาวออกไปถึงหน้าประตู แต่ไม่มีใครบ่น ไม่มีเสียงหงุดหงิดหรือคำวิจารณ์เหมือนก่อน ทุกคนยืนเงียบ แววตาเต็มไปด้วยความเคารพ เมื่อถึงคิวยืนต่อหน้าหญิงชรา พนักงานแต่ละคนต่างก้มหัวนิด ฮ่าฮ่า บางคนพูดคำว่าขอบคุณครับ บางคนพูดว่าขอโทษครับ เมื่อก่อนผมเข้าใจผิด ยายไม่ได้ว่าอะไร เธอเพียงตักข้าวใส่จาน ส่งยิ้มอ่อนโยนกลับไปให้ มือที่เคยสั่นตอนต้นวัน ตอนนี้มั่นคงและสง่างาม แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่างเข้ามา กระทบผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ของเธอ ทำให้ดูเหมือนภาพจากหนังเก่า ในมุมหนึ่งของโรงอาหาร พนักงานคนหนึ่งแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เริ่มถ่ายคลิปเหตุการณ์เงียบ ฮ่าฮ่า ภาพหญิงชราทำกับข้าว ใบหน้ายิ้มละมุน ลูกชายในชุดสูทนั่งกินข้าวเงียบเงียบข้าง ฮ่าฮ่า และเสียงปรบมือจากผู้คนรอบตัว ภายในไม่กี่ชั่วโมง คลิปนั้นกลายเป็นไวรัลบนโซเชียล ยอดวิวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด ดูจากรูปลักษณ์ไม่ได้วัดคุณค่าคน ความอ่อนโยนของเธอเปลี่ยนใจคนทั้งออฟฟิศ นี่ไม่ใช่แค่ยายทำกับข้าว แต่คือบทเรียนของชีวิต ชื่อบริษัทที่เคยเป็นเพียงองค์กรทั่วไป กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ของการยอมรับและเคารพกันด้วยใจ แต่ในขณะที่โลกออนไลน์กำลังชื่นชม หญิงชราผู้หนึ่งยังคงตักข้าวผัดต่อไป โดยไม่รู้เลยว่าเธอได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วประเทศ กลิ่นข้าวผัดยังคงหอมกรุ่นไม่จาง แต่ในใจของทุกคนกลับเกิดความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกที่ลึกกว่าความหิว มันคือความละอายปนเคารพ ชายหนุ่มคนหนึ่งในแถว อดีตคนที่เคยหัวเราะเบาๆตอนผู้จัดการตำหนิยาย ยื่นจานไปรับข้าวด้วยมือที่สั่น ยายครับวันนี้ผมขอข้าวเยอะหน่อย น้ำเสียงของเขาอ่อนลง เหมือนเด็กที่กลับใจ ยายเงยหน้าขึ้นมอง ยิ้มบางๆแล้วตักข้าวใส่จานจนพูน กินให้อิ่มนะลูก เสียงเธอนุ่มเหมือนเสียงแม่ที่ปลอบลูกในวันเหนื่อย ชายหนุ่มก้มศีรษะต่ำ เดินกลับโต๊ะอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าราวกับไม่อยากให้ใครเห็นน้ำในตา ในอีกมุมหนึ่งของโรงอาหาร ประธานยังคงนั่งนิ่ง จ้องมองแม่ของตนทำอาหารอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาในหัวเขา ภาพของหญิงชรานั่งพัดเตาถ่าน กลิ่นข้าวไหม้นิดๆที่เขาเคยบ่น แต่วันนี้กลิ่นนั้นคือรากของหัวใจเขา เขาวางช้อนลงบนจาน ลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปหายาย ยื่นมือไปจับไหล่เบา ฮ่าฮ่าแม่ครับพอเธอเดี๋ยวผมพาไปพัก ยายส่ายหัวช้า ฮ่าฮ่าแม่ยังไหวลูกขออีกไม่กี่จาน น้ำเสียงเธอยังคงมั่นใจ คนในแถวต่างก้มหน้ายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครอยากให้เธอหยุด ไม่ใช่เพราะแค่รสชาติ แต่เพราะพวกเขารู้ว่าอาหารจากมือเธอ ไม่ใช่แค่ข้าว แต่มันคือความอดทน คือศักดิ์ศรี คือบทเรียนที่ไม่มีในตำราเล่มใดบนโลกนี้ เสียงช้อนกระทบจานยังคงดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลายเป็นเสียงพื้นหลังที่อบอุ่นในโรงอาหารที่เคยเย็นชา พนักงานบางคนเริ่มช่วยกันยกจานล้างถาดเช็ดโต๊ะ ไม่มีใครบอกให้ทำ แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกัน ว่าพวกเขาเป็นหนี้บางอย่างแก่หญิงชราคนนี้ และสิ่งนั้นไม่ใช่แค่คำขอโทษ ขณะเดียวกัน เสียงโทรศัพท์ของเลขาประธานดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า เธอรับสายก่อนจะเดินเข้าไปกระซิบบอกประธาน สื่อขอสัมภาษณ์เรื่องคลิปคุณแม่ค่ะ ประธานพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะหันไปถามแม่ของเขา แม่อยากให้สื่อมาสัมภาษณ์ไหมครับ ยายหยุดมือแค่เสี้ยววินาที เงยหน้ามองลูกชาย แล้วส่ายหัวช้าๆพร้อมยิ้มอ่อน แม่ไม่ถนัดพูด แม่ถนัดทำข้าวผัดมากกว่า ประธานหัวเราะเบาๆในลำคอ เหมือนกลับไปเป็นเด็กตัวเล็กๆอีกครั้ง เขาหันไปหาเลขาแล้วพูดด้วยเสียงเรียบ บอกสื่อไปว่าวันนี้คุณแม่ไม่ว่างครับ เลขายิ้มรับก่อนจะเดินถอยออกไป พนักงานหลายคนที่ได้ยินต่างยิ้มตาม ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของยาย ไม่มีใครรู้เธอเคยทำอะไรมาก่อน แต่ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าเธอคือหัวใจของที่นี่ และขณะที่แสงแดดอ่อนท้ายวันเริ่มสาดผ่านกระจก ส่องกระทบใบหน้าหญิงชรา ทำให้เส้นผมหงอกของเธอดูเปล่งประกาย กล้องจากมือถือเครื่องหนึ่งยังคงจับภาพเธอไว้เงียบ ฮ่าฮ่า แต่คราวนี้ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเอฟเฟกต์ มีเพียงภาพของหญิงชราที่ผัดข้าวอย่างตั้งใจ และเบื้องหลังของเธอ คือคนมากมายที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงพัดลมเพดานหมุนช้า ฮ่าฮ่าพาเอากลิ่นข้าวผัดลอยคลุ้งไปทั่วห้อง เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าบริษัทวันแรก ยืนอยู่ท้ายแถวมองดูทุกอย่างด้วยความสงสัยปนชื่นชม เขาเอียงหัวถามรุ่นพี่ข้างๆด้วยเสียงเบา ยายคนนั้นเป็นเชฟเหรอครับ รุ่นพี่ยิ้มไม่ตอบทันที สายตายังคงจับจ้องหญิงชราข้างหน้า ก่อนจะหันมาตอบช้า ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เชฟ แต่เป็นคนที่ทำให้เรารู้ว่าคนมีคุณค่าไม่ได้วัดกันแค่ตำแหน่ง เด็กใหม่พยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เหมือนซึมซับคำตอบนั้นเข้าหัวใจทันที เมื่อถึงคิวเขายื่นจานออกไปด้วยมือสองข้าง ยายรับจานมาตักข้าวด้วยจังหวะเดิม เงยหน้าขึ้นสบตาเขาแล้วพูดเสียงแผ่ว ยินดีต้อนรับนะลูก คำพูดธรรมดาแต่กลับทำให้เขารู้สึกอบอุ่น เหมือนกลับบ้าน ขณะที่แถวเริ่มสั้นลง แสงแดดก็ค่อยๆจางหายไปจากขอบหน้าต่าง ท้องฟ้าด้านนอกเปลี่ยนเป็นสีส้มอมทอง เงาของยายทอดยาวลงบนพื้นกระเบื้อง พนักงานบางคนเริ่มเก็บจานล้างครัวช่วยกันอย่างเต็มใจ ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครบ่น มีเพียงรอยยิ้มเงียบๆและสายตาที่เปลี่ยนไป จากวันธรรมดา กลายเป็นวันที่ไม่มีใครลืม และในมุมหนึ่งของโรงอาหาร จานสุดท้ายถูกส่งถึงมือยาย เธอวางตะหลิวลงข้างกระทะอย่างแผ่วเบา เช็ดเหงื่อบนหน้าผากด้วยผ้าเช็ดมือผืนเก่า ก่อนจะหันไปมองลูกชายที่ยังยืนรออยู่ตรงนั้น เขายื่นมือออกมา ยายจับไว้แน่น เดินเคียงกันออกจากโรงอาหาร ทิ้งไว้เพียงกลิ่นข้าวผัดที่ยังลอยอยู่ในอากาศ และความทรงจำที่อบอวลในหัวใจของทุกคน ประตูโรงอาหารค่อยๆปิดลงอย่างเงียบงัน เหลือเพียงแสงสุดท้ายที่ลอดผ่านช่องเล็ก ฮ่าฮ่า พนักงานหลายคนยังคงยืนมองตามหลังยาย ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก มีเพียงความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เหมือนความเคารพที่ลึกซึ้ง เหมือนเสียงในใจที่กระซิบเบาๆว่าเราต้องเปลี่ยน ณ โต๊ะริมกระจก ชายคนหนึ่งที่เคยหัวเราะเยาะเธอเมื่อเช้า นั่งนิ่งอยู่คนเดียว มือยังคงถือช้อนแต่ข้าวในจานแทบไม่พร่อง เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก ก่อนจะวางช้อนลงช้า ฮ่าฮ่า แล้วลุกขึ้นยืน ก้าวเท้าออกไปนอกโรงอาหารโดยไม่หันกลับมา ในมือของเขาคือโทรศัพท์ที่เปิดภาพคลิปของยายอยู่ ภาพนั้นหยุดอยู่ตรงรอยยิ้มของเธอ รอยยิ้มที่ไม่เคยหวังคำขอบคุณ ไม่เคยต้องการคำยกยอ แต่กลับเปลี่ยนหัวใจของคนทั้งบริษัท แม้แต่คนที่คิดว่าไม่มีวันเปลี่ยนได้ วันนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมใหม่ ป้ายเล็กๆถูกแขวนไว้หน้าประตูโรงอาหารในวันถัดมา เขียนด้วยลายมือหวัดๆบนกระดาษธรรมดา แต่ทุกคนที่อ่านกลับรู้สึกจุกที่อก อย่าดูถูกมือที่เคยป้อนใครแม้เพียงสักคำ ไม่มีลายเซ็น ไม่มีชื่อผู้เขียน แต่ทุกคนรู้ดีว่าเป็นคำจากหัวใจใคร และแม้เวลาจะผ่านไปอีกหลายปี เรื่องราวของยายผู้ผัดข้าว ยังคงถูกเล่าต่อ ในรุ่นแล้วรุ่นเล่า ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ ที่วันหนึ่งเคยเรียนรู้ว่าหัวใจสำคัญกว่าหน้าตา เสมอ เสียงลมยามเช้าพัดผ่านต้นไม้หน้าอาคาร ใบไม้สั่นไหวเบาๆเหมือนกำลังพูดคุยกันเงียบ ฮ่าฮ่าวันที่ดูเหมือนจะธรรมดาอีกวันเริ่มต้นขึ้น แต่ภายในบริษัทกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พนักงานทยอยกันเข้ามาในโรงอาหาร บางคนถือแก้วกาแฟบางคนยิ้มทักทายกันเบา ฮ่าฮ่าและเกือบทุกสายตา หันไปมองมุมประจำใกล้เตาไฟ จุดที่เคยมีกลิ่นข้าวผัดโชยทุกเช้า จุดที่หญิงชราคนนั้นเคยยืนอยู่ วันนี้เตานั้นเย็นลง ไม่มีเสียงตะหลิวกระทบกระทะ ไม่มีเสียงพูดอ่อนโยนว่ากินเยอะนะลูก แต่กลับมีบางสิ่งใหม่วางอยู่แทน กระทะเก่าๆใบนั้นถูกวางบนชั้นไม้เล็กๆ พร้อมดอกไม้สีขาวหนึ่งช่อ กรอบรูปเล็กๆ ตั้งอยู่ข้างกัน ในภาพนั้นยายกำลังหัวเราะมือยังถือทัพพี ไม่มีคำพูดไม่มีคำบรรยาย แค่ภาพหนึ่งใบ กับความรู้สึกมากมาย ผู้คนยืนมองภาพนั้นด้วยความเงียบ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า บางคนมีน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เพราะในช่วงเวลาสั้น ฮ่าฮ่าหญิงชราคนนั้นได้ทิ้งบางอย่างไว้ในหัวใจทุกคน ไม่ใช่แค่สูตรข้าวผัด แต่คือคุณค่าของคนธรรมดา ที่สามารถเปลี่ยนทั้งองค์กรได้ด้วยเพียงหัวใจที่ดี เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ชายหนุ่มที่เคยเป็นผู้จัดการคนเก่า กลับมาอีกครั้ง เขาแต่งตัวเรียบง่าย ไม่มีสูทไม่มีตำแหน่ง ในมือถือกล่องใส่ข้าวผัด เขาเดินตรงไปวางกล่องนั้นไว้หน้ากรอบรูป ก้มศีรษะชา ฮ่าฮ่าแล้วพูดเสียงแผ่วที่ทุกคนได้ยิน ขอบคุณที่สอนผมแม้ผมจะไม่คู่ควร เขาหันหลังเดินจากไป ไม่มีใครขวางไม่มีใครซักถาม เพราะคำพูดนั้นเพียงพอแล้วสำหรับคนที่เรียนรู้แล้วจริง ฮ่าฮ่าและขณะที่แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นข้าวผัด ก็เหมือนจะลอยมาอีกครั้ง ไม่ใช่จากกระทะ แต่จากความทรงจำที่ยังอุ่นเหมือนเพิ่งวางจากเตา พนักงานหญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้กรอบรูป เธอวางดอกไม้เพิ่มอีกหนึ่งช่อ ก่อนจะยืนมองใบหน้ายิ้มแย้มในภาพนั้นด้วยแววตาอ่อนโยน เธอเคยเป็นหนึ่งในคนที่ไม่เคยพูดกับยายเลยสักคำ แต่ในวันนี้เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่ายายหนูจะไม่เงียบอีกต่อไป ถัดไปคือพนักงานชายร่างใหญ่ ที่เคยทำหน้าเบื่อหน่ายกับอาหารง่ายๆของยาย วันนี้เขายืนสงบกำหมัดแน่นอยู่ข้างตัว ก่อนจะปล่อยลมหายใจยาว แล้วยกมือขึ้นไหว้กรอบรูปอย่างช้า ฮ่าฮ่าผมจะจำไว้ว่าคนธรรมดา คือคนที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นไม่นาน บอร์ดประกาศของบริษัทก็มีข้อความใหม่ ไม่ใช่ประกาศตำแหน่งไม่ใช่ผลประกอบการ แต่เป็นการแจ้งว่า เริ่มต้นสัปดาห์หน้าทุกเช้า เราจะมีมื้อของยาย เมนูธรรมดาที่เคยถูกมองข้าม จะกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เพื่อให้อิ่มท้อง แต่เพื่อระลึกถึงสิ่งที่ไม่มีวันลืม ทุกคนต่างสมัครใจร่วมกันทำ บางคนจะผัดข้าว บางคนจะเตรียมวัตถุดิบ บางคนจะล้างจาน ไม่มีใครสั่ง ไม่มีหัวหน้าทีม มีเพียงชื่อของยายที่ทุกคนตั้งใจรักษาไว้ ไม่ใช่แค่ในครัว แต่ในหัวใจ วันแรกของมื้อของยายมาถึง กลิ่นข้าวผัดลอยกรุ่นไปทั่วชั้นล่าง แม้รสชาติจะต่างไปบ้าง แม้จังหวะการตักจะไม่เหมือนเดิม แต่ไม่มีใครบ่น ไม่มีใครติ เพราะพวกเขารู้ว่าจานข้าวตรงหน้า ไม่ใช่แค่ข้าวผัด แต่คือสัญลักษณ์ของความอ่อนน้อม ของบทเรียนที่เปลี่ยนแปลงคนทั้งองค์กร และคือการเริ่มต้นใหม่ของวัฒนธรรมหนึ่ง ที่เกิดจากหัวใจของยายธรรมดาคนหนึ่ง เมื่อเสียงช้อนกระทบจานเริ่มขึ้นอีกครั้งในเช้าวันนั้น ไม่มีใครพูดถึงตำแหน่ง ไม่มีใครพูดถึงเงินเดือน ทุกคนพูดถึงยาย หญิงชราผู้จากไปโดยไม่ทันร่ำลา แต่กลับทิ้งบางสิ่งไว้ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใด กลางโรงอาหารมีโต๊ะเล็กๆตั้งไว้ถาวร บนโต๊ะนั้นมีจานเปล่าวางอยู่หนึ่งใบ พร้อมตะหลิววางข้างกัน ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้าเก็บ มันกลายเป็นจานที่ถูกเคารพมากที่สุดในบริษัท ทุกเช้าพนักงานจะเวียนกันนำข้าวผัดมาวางไว้ในจานนั้น แม้ไม่มีใครกิน แต่ทุกคนรู้ว่ามันคือการแบ่งใจให้ยาย วันหนึ่งมีเด็กฝึกงานคนใหม่เดินเข้ามา เขายืนมองโต๊ะนั้นด้วยความสงสัย แล้วเอ่ยถามเบา ฮ่าฮ่า ขอโทษนะครับจานนี้ของใครเหรอ รุ่นพี่คนหนึ่งยิ้ม ก่อนจะพาเขาไปนั่ง แล้วเล่าทุกอย่างตั้งแต่ต้น เล่าด้วยน้ำเสียงช้า ชัด ทุกคำคือความจริงที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว เด็กฝึกงานเงียบไปนาน ก่อนจะพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า และพูดคำหนึ่ง ที่ทำให้รุ่นพี่ถึงกับน้ำตาซึม ผมอยากเป็นคนแบบยายนั่น คนที่ไม่มีตำแหน่งแต่มีคุณค่า เมื่อคำพูดนั้นจบลง รุ่นพี่วางมือลงบนไหล่เขาเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะหันไปมองจานเปล่าใบนั้นอีกครั้ง แสงแดดยามสายส่องกระทบจนมันสะท้อนแวววาว และในแสงนั้น เหมือนจะมีเงาของหญิงชรายืนยิ้มอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า เหมือนเธอไม่เคยจากไปไหนเลย เธอยังคงอยู่ อยู่ในข้าวผัดแต่ละจาน อยู่ในใจของทุกคนที่เคยดูถูกแล้วได้เรียนรู้ อยู่ในวัฒนธรรมใหม่ของบริษัท ที่ไม่มีใครกล้าดูถูกใครอีกต่อไป เวลาผ่านไปหลายเดือน บริษัทเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน บรรยากาศในที่ทำงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเคารพ เสียงหัวเราะและคำพูดที่มีน้ำใจเริ่มเติมเต็มเต็มทุกมุม ไม่มีใครกล้าหยิบยกเรื่องอดีตขึ้นมาล้อเลียนอีก ทุกคนต่างรู้ว่าความเคารพกันนั้นสำคัญยิ่งกว่าเงินเดือนหรือตำแหน่งงาน วันหนึ่ง ประธานบริษัทเดินเข้าไปในโรงอาหาร หยิบจานเปล่าบนโต๊ะที่ตั้งไว้เพื่อยาย แล้วพูดกับพนักงานที่กำลังทานข้าวอยู่ วันนี้เราจะเปิดโครงการมื้อแห่งความเคารพ ทุกคนจะได้มีโอกาสทำอาหารและแบ่งปันเรื่องราวที่สอนใจ เพื่อให้เราจดจำบทเรียนจากยายเสมอไป พนักงานต่างส่งเสียงชื่นชมและปรบมือเบา ฮ่าฮ่า สายตาทุกคู่หันมามองที่จานเปล่า เหมือนเห็นเงายายยิ้มอย่างอบอุ่นอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของข้าวผัด แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่ถูกเติมเต็ม ความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากหญิงชราผู้ถูกดูถูก กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในที่นี้ และแม้ว่าเธอจะไม่อยู่ตรงนี้อีกแล้ว แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นอยู่ในทุกจานข้าว ทุกคำพูดที่แสดงความเคารพ และทุกการกระทำที่เปลี่ยนแปลง นั่นคือความทรงจำที่แท้จริง ที่ไม่มีวันถูกลบเลือนจากใจของทุกคนในบริษัทนี้ เวลายังคงเดินต่อไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า แต่ความรู้สึกที่ยายฝากไว้กลับไม่มีวันจางหาย พนักงานรุ่นใหม่ที่เข้ามาต่างได้ยินเรื่องราวของยายเป็นครั้งแรก พวกเขาไม่เคยเห็นยาย แต่รู้จักเธอผ่านคำเล่าขาน ผ่านจานเปล่าบนโต๊ะกลางโรงอาหาร และผ่านหัวใจของคนที่เคยเปลี่ยนไป วันหนึ่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่หน้าจานนั้น สายตาเขาจ้องมองอย่างตั้งใจ ก่อนจะหยิบตะหลิวขึ้นมา แล้วพูดด้วยเสียงนิ่งแต่หนักแน่น ผมจะสานต่อสิ่งที่ยายทำไว้ เสียงนั้นสะท้อนในใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ราวกับคำสัญญาที่ไม่มีวันแตกสลาย จากหญิงชราผู้ถูกดูถูกกลายเป็นแม่บทแห่งความเคารพ เรื่องราวของเธอไม่ใช่แค่บทเรียน แต่เป็นแสงสว่างที่นำทางให้ทุกคนเดินไปด้วยกัน อย่างมั่นคง และเธอจะไม่มีวันถูกลืม แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด เสียงพูดนั้นก้องกังวานในห้องอาหารเงียบสงัด ทุกคนหยุดกิจกรรมของตน หันมามองเด็กหนุ่มด้วยความสนใจ บางคนยิ้มอย่างหวังใจ บางคนซ่อนน้ำตาไว้ในดวงตา เด็กหนุ่มก้าวไปยังเตาไฟ จับตะหลิวด้วยความมั่นใจและอ่อนโยน เขาผัดข้าวด้วยมือที่ไม่สั่นไหว กลิ่นหอมของข้าวผัดค่อยๆลอยขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงแค่กลิ่นอาหาร แต่เป็นกลิ่นของความรัก ความอดทน และความเคารพที่ถ่ายทอดต่อกัน ในวันที่ทุกคนได้เห็น ว่าข้าวผัดจานนั้น คือเรื่องราวที่ไม่มีวันจบ และหัวใจของยาย จะคงอยู่ในทุกการกระทำ ในทุกคำพูด และในทุกชีวิตที่ยังเดินหน้าไปด้วยกัน บรรยากาศภายในโรงอาหารกลับมาคึกคักอีกครั้ง เสียงพูดคุยกระซิบเบาๆ และเสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างอบอุ่น เด็กหนุ่มผัดข้าวจานนั้นอย่างตั้งใจ ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่จับจ้องอย่างเงียบเชียบ เสี้ยววินาทีที่เงียบงันก่อนจะมีเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้น ความรู้สึกนั้นเหมือนสายลมที่พัดผ่านหัวใจทุกคน พนักงานรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ต่างมองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม ทุกคนรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่แค่ข้าวผัดจานหนึ่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลง และความเคารพที่ไม่มีวันสูญหาย จากวันนี้ไป เรื่องราวของยายผู้เป็นหัวใจ จะถูกเล่าขานในทุกมื้ออาหาร ในทุกบทเรียนชีวิต และในทุกหัวใจที่เปิดรับ เพราะบางครั้ง คนธรรมดาอย่างยาย ก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยเพียงใจที่ไม่ยอมแพ้ เวลาผ่านไปอีกหลายปี เรื่องราวของยายกลายเป็นตำนานที่เล่าขานในบริษัท พนักงานรุ่นใหม่ทุกคนเติบโตขึ้นพร้อมกับบทเรียนนี้ แม้ไม่มีใครได้พบยายด้วยตัวเอง แต่หัวใจของเธอกลับฝังลึกอยู่ในทุกคำพูดและการกระทำ ทุกครั้งที่พวกเขาผัดข้าว หรือทำงานร่วมกัน พวกเขาจะนึกถึงความอดทนความอ่อนน้อม และความเคารพที่ยายมอบให้ จานข้าวผัดนั้นไม่ใช่แค่เมนูธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและความสามัคคี บริษัทที่ครั้งหนึ่งเคยเย็นชา วันนี้กลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และหัวใจของยาย ยังคงเต้นอยู่ในทุกก้าวเดินของพวกเขา ไม่มีใครลืม ไม่มีใครทิ้ง เพราะเธอคือแม่ประธานใจกลางองค์กร ที่ไม่มีใครเคยรู้จักชื่อจริง แต่ทุกคนรู้ดีว่า เธอคือแรงบันดาลใจที่แท้จริงของพวกเขา และเมื่อค่ำคืนหนึ่งมาถึง ในห้องประชุมใหญ่ของบริษัท ผู้บริหารรุ่นใหม่ได้รวมตัวกัน พร้อมกับภาพถ่ายของยายที่ยังคงตั้งอยู่ตรงกลางโต๊ะ ประธานบริษัทคนปัจจุบันลุกขึ้นยืน เสียงเขาชัดเจนและหนักแน่น วันนี้เราจะประกาศตั้งชื่อห้องประชุมนี้ เป็นห้องยายเพื่อระลึกถึงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนแปลงเราทุกคนด้วยหัวใจของเธอเอง เสียงปรบมือดังก้องกังวานไปทั่วห้อง น้ำตาของหลายคนคลอเบ้า เพราะรู้ดีว่า แม้ยายจะไม่เคยเรียกร้องอะไร แต่เธอได้รับสิ่งที่คู่ควรแล้ว ทุกคนลุกขึ้นพร้อมกัน ส่งสายตาแห่งความเคารพไปยังภาพถ่ายนั้น พร้อมกับคำมั่นสัญญา ว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องราวของยายเลือนหายไป จะนำบทเรียนของเธอไปใช้ในทุกวัน ในทุกการตัดสินใจ และในทุกหัวใจที่ยังคงเดินหน้าต่อไป เพราะความจริงหนึ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยน คือคุณค่าที่แท้จริงของคน ไม่ใช่ตำแหน่งหรือชื่อเสียง แต่คือหัวใจที่กล้าเปลี่ยนแปลง และยืนหยัดด้วยความเคารพต่อกันเสมอ เวลาผ่านไปหลายปีต่อมา เรื่องราวของยายกลายเป็นตำนานที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทุกปีในวันครบรอบการจากไปของเธอ พนักงานทุกคนจะรวมตัวกันที่ห้องยาย พร้อมกับจัดงานเล็กๆ เพื่อรำลึกถึงผู้หญิงธรรมดาที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ เด็กฝึกงานใหม่จะได้ฟังเรื่องราว ได้เห็นภาพถ่าย และได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความเคารพและความอ่อนน้อม ความทรงจำของยายไม่เคยเลือนหาย แต่กลับเติบโตขึ้นในใจของทุกคน กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้พวกเขาเดินหน้าอย่างเข้มแข็ง และไม่เคยลืมว่า แม้คนธรรมดา ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความเคารพที่ไม่มีวันหมดสิ้น และในวันหนึ่งที่ไม่ไกลนัก เด็กฝึกงานคนนั้นซึ่งเคยสัญญาว่าจะสานต่อสิ่งที่ยายทำไว้ กลายเป็นผู้จัดการคนใหม่ของบริษัท เขายืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องทำงาน มองภาพสะท้อนของตัวเองอย่างตั้งใจ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ส่งข้อความถึงทีมงานว่า วันนี้เรามาทำมื้อของยายด้วยกันเถอะ สายตาของเขาเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ และหัวใจที่เต็มไปด้วยบทเรียนจากหญิงชราผู้ไม่เคยมีชื่อเสียง แต่กลับเป็นแม่ประธานที่แท้จริงของบริษัทนี้ เสียงหัวเราะ กลิ่นข้าวผัด และความเคารพ ยังคงสะท้อนอยู่ในทุกมุมขององค์กร เรื่องราวของยาย ไม่เคยจบลง แต่กลายเป็นบทเพลงชีวิต ที่ทุกคนพร้อมจะร้องร่วมกันตลอดไป และเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มทอแสงผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของบริษัท ทุกคนในองค์กรหยุดพักจากความวุ่นวาย หันมารวมตัวกันที่โต๊ะกลาง ที่มีจานข้าวผัดวางอยู่เหมือนเคย ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความเคารพและความรัก จากหญิงชราผู้ที่ไม่เคยต้องการชื่อเสียง แต่กลับสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยาย ยายคือหัวใจและจิตวิญญาณขององค์กรนี้ เรื่องราวของเธอจะถูกถ่ายทอด และจารึกไว้ในทุกชีวิตที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ความรักความเคารพและบทเรียนที่ยายมอบให้ จะยังคงส่องสว่างในทุกก้าวเดินของทุกคนที่นี่ และนั่นคือความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะคนธรรมดาอย่างยาย ได้สอนให้เราทุกคนรู้ว่า หัวใจที่ยิ่งใหญ่ สามารถเปลี่ยนโลกได้จริงๆ